เอ้า เริ่มวันที่66ได้เลยเหรอครั้งที่แล้วผม game over นะฮะสร้างบ้านเสร็จแล้วไม่ได้นอน แล้วมาเข้าเกมใหม่วันนี้นึกว่าต้องเริ่มใหม่มาเริ่มวันที่66เลยฮะมีบ้านเรียบร้อยวันนี้เรามาในเกมติดเกาะกับคุณลุงจอนนี่กันต่อนะฮะครั้งที่แล้วคือผมล้มตรงนี้เพราะว่าไม่ได้นอนนะครับตอนนอนนี่มันมีมินิเกมด้วยนะอันนี้ มินิเกมให้เล่นคลิกซ้ายขวาเพื่อปีนขึ้นไปอย่าตกลงมาแล้วกันโอเคครับ แค่คลิก ให้เหยียบไม้ คือบอกว่าปีนก้อนเมฆก็นึกว่าให้เหยียบเมฆ โอเค รอบหน้าค่อยว่ากันแล้วก็ไฟกำลังจะดับนะครับเราต้องเมื่อกี้ไม่ได้หยิบไม้ลืมเลย เอาไม้ มาทำไฟ คือไม่ว่าอะไรหมดก็คือไม่รอดใช่ไหม โอ้อันนี้คือสร้างบ้านสร้างแพอยู่ตรงไหนอะสร้างบ้านได้ใหญ่ขึ้นแพอยู่ตรงไหนอะจำได้ว่ามีแพด้วย นี่น่าจะต้องเล่นโหมดนี้โหมด30วัน ลุกขึ้นมาเร็วคุณลุงโหมดเมื่อกี้คือมันไม่มีส่งจดหมายไม่มีการสร้างแพน่าจะต้องโหมดนี้อย่างเดียว มา เก็บไม้ โอเค ได้ไม้มาหนึ่ง นี่ไงฮะเก็บไม้มาให้หมดจดหมายไม่ต้องส่งแล้วกัน ไม้ท่อนที่2เก็บไม้ต่อท่อนที่3โอ้วิลสัน เก็บมาได้ครบ3อัน ใช้กี่อันสร้างแพ ครึ่งทางแล้วขาดอีก5อันโอ้หิวแล้วเนี่ยต้องกินละคุณลุง น้ำก็จะหมด โดนเต็มเต็ม6 กิโล นะฮะ แล้วก็เก็บน้ำครับฝนตกพอดี 2.3 ลิตร นอนก่อนดีไหมนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่รอด มินิเกมหน่อยมาอันนี้ ง่ายสุดอันนี้ง่ายสุด วันที่6ไปวันที่7วันนี้เก็บไม้เหมือนเดิม อีก5อันครับ เก็บมาให้ได้อีก5อัน อีก3อัน มันก็จะกลายเป็นแพ อาหารพร้อมน้ำพร้อมเหลือแค่ไม้ อีก2อัน ยังไม่หิวยังไม่หิว เดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้อ๋อ ลืมฉลามวิลสันช่วยด้วย นี่แน่ ใจมาก อ้าวไม่ได้เก็บไม้ต่อ <laughs> มันปลายากจังแฮะ นี่ปลานอกจอ เก็บน้ำเก็บน้ำ โอ้โหนิดเดียว12นอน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  ฝนตกเก็บน้ำเก็บน้ำ วันที่14นะฮะจะครึ่งทางแล้ว ขาดอีกไม่กี่อันเอง ฉลามเยอะมาก เหมือนรู้ว่าเรากำลังจะไป เรียกพวกมาเยอะเลย แล้วสุดท้ายไปไกลๆหน่อยฉลาม เรียบร้อย เอาละฮะเรียบร้อยแพ เราเก็บไม้มาทำแพได้ครบแล้วได้เวลาออกตัวเดินทางจากเกาะนี้ เอ้าไปเอาผ้ามาจากไหนเนี่ย ทำยังไง อ๋อลากเฮ้ยเอามะพร้าวไปด้วยเข็นเร็วไปหน่อย มะพร้าวติดไปอันเดียวเฮ้ยอย่าล่วงสิมะพร้าวของกิน <laughs> คุณลุงดีใจไหมเนี่ย ได้กลับบ้าน ลงไปแล้วเย้ โชคดีคุณลุงจอนนี่ เอาไว้มาติดเกาะใหม่ นี่ achievement เรารอดใน14วันนะครับ ถ้าเรากลับกับวิลสันได้ไหม ให้วิลสันกลับด้วยก่อนอื่นขอซื้ออันนี้ก่อนอ๋อซื้อได้เลยเหรอวิลสันไม่ต้องเก็บก็ได้400บาทอย่างนั้นทำแพครบก่อนแล้วค่อยซื้อนะฮะถ้าไม่มีให้เก็บผมซื้ออันนี้ดีกว่าอันเดียวมา1อันจุดเริ่มต้น วันที่2วันนี้กินอาหารแล้วกัน ตรงนี้แหละ4 กิโล นอนซะฉลาม3อันโอเคครับ ครึ่งทางแล้วโอ้โหโยนไปเลยครับ พอโยนแล้วเขาก็หนีนะ ไม่ยอมอยู่ตรงนี้ เข้ามาเข้ามานั่นแหละฮะ ดีมาก เข้ามาให้หมดเลย <laughs> ทำไมฉลามถึงสูญพันธุ์ เพราะคุณลุงจอนนี่นี่เอง ไปเอายาพิษมาจากไหน เฮ้ย9อันแล้วเหรอขาดอีกอันเดียว มาวิลสัน วิลสันนาย400มาแล้วฮะวิลสันอย่างนั้นเก็บไม้เลย กลับบ้านกันเลยอันเดียวพอดีขอบคุณมากเหมือนรู้ ครบ10อันแล้ว ได้เวลา เดินนี่วิลสันมาด้วยมันต้องลากดีๆใช่ไหมไม่ให้ตก โอ้ คุณลุงเอากะลามะพร้าวไปไว้ข้างในได้ไหมเนี่ย ลุงจอนนี่ แทนที่จะได้มีอะไรกิน ไปวิลสันกลับบ้านกัน นายมาอยู่กับเรา อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ช่วยกันเข็นหน่อยได้ไหมเนี่ยคุณลุง เย่กลับบ้านพร้อมกัน <laughs> โอ้ 5,000 เลย เรียบร้อย achievement เหมือนกันฮะ รอดภายใน10วัน คราวนี้เรามาลองเล่นโหมดนี้แต่ว่าอยู่ให้ครบ30วันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ไม่ต้องหนีไป อยู่ให้ครบ30วันเอาตัวรอดให้ได้แค่นั้นพอ ไม่ส่งจดหมายด้วย ติดเกาะอีกแล้วเนี่ยฝนตกก็เก็บน้ำ เก็บอาหารเก็บน้ำแล้วก็นอนอย่างเดียวฮะ รอ30วันดูว่าจะเป็นยังไง วันไหนฝนไม่ตกก็จับปลา อ่ะฮะ12ฮะนอนต่อนอนต่อ วันนี้ฝนตกฝนตกเก็บน้ำ เก็บปลามาวันนี้เก็บปลา ไม่โดน อ่ะนอนวันนี้นอน17โอเค20วันแล้วฮะไม่ส่งจดหมายนะครับ กินกับนอนอย่างเดียว25อาหารกับน้ำเพียบฮะตุนไว้เยอะ26อีก4วัน พอไหมอาหารน่าจะพอนะ นอนอย่างเดียว ติดเกาะเพื่อนอน27พอครับอาหารน้ำเหลือเฟือ เก็บมาเยอะ28นอน28 29วันสุดท้ายไม่ได้ส่งจดหมายเลย จะเป็นยังไง วันที่30นอนต่อ เฮ้อ ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมา <laughs> ไม่รอดโธ่หายไปทั้งเกาะ อยู่มาตั้งนานคลื่นไม่มา อ๋อเป็นการบังคับให้ออกก่อนที่คลื่นจะมาฮะ โอเค โถคุณลุง